จบเลยฮะ
มาแงน
<laughs>
โมมานี่โมมานี่โมมานี่
บ้านโกบ้าเปิดประทุนเนี่ยฮะ บ้านโกบ้าเขาเปิดประทุนฮะต้องบอกตรงๆฮะ
บอกตรงๆเดี๋ยวคุณลงไปเจอเออเล่นเหรอครับ
มีรู้สึกว่าค้างคาวเอ้ยโกบ้านี่เป็นบุสเวนหรือเปล่าเนี่ยมีค้างคาว
ใช่ครับ
เอาทุกคนเข้าเมืองกันหมดแล้วทิ้งฉันอยู่ข้างนอกดู
ผมรู้จักครับ
คุณรู้สึกว่ารุด YIO เขาจะซุ่มเงียบนะฮะ
ใช่ครับคุณรู้เขาเงียบมากไม่รู้
โอ้โหซอมบี้เสียงซอมบี้อยู่ใกล้ๆแถวนี้
แล้วทุกคนนะทุกคนมองขึ้นฟ้าเลยนะ
รุด YIO เขาไม่ได้พิมพ์เขาไม่ได้เข้าอะไรฮะกลางคืนอุ้ยดาวสวยมากอ่ะ
มอนเขาเรียกร้องอยู่ฮะ
เขาก็ไม่ได้อยากจะหารุดหรอกนะคือไม่มีใครอยากหารุดหรอกรุดจะหายตัวไปไหนก็ได้หรอกเขาไม่อยากหารุดหรอก
เออใช่ ลุงพูดถูกว่ะ
รุดดอสั้น
รุดดอสั้น
ทำไมแกะหน้าแบ๊วมาก
บอกแล้วว่าสกิปเขาโหดจริงอะไรจริงนะ
ไม่คือตอนเนี้ย ลุงพีจะ หาที่อยู่ฮะสยามแก๊สบ้านอยู่ไหน
ผมสังเกตว่าทำไมต้องเข้าบ้านผมบ่อยจัง
มาริมาเตะมาริมิเตะมาริมาเต็ดมาริมาเต็ดบ้านน่าอยู่อะ แต่บ้านเธอ แต่บ้านเธอนี่เตียงเธอแบบว่าจัดวางผิด abstraction หน่อยนะ
ไปดู
คุณลงมา
ต้องไปดูบ้านม่อนสุดยอด
มรกตอ่ะเจมรกตอ่ะทำไมได้อ่ะ
ไปอยู่สคริปต์ด้วยเดี๋ยวสคริปต์งอน
เดี๋ยวไปหาเขาไม่
มรกตทำอะไรได้อ่ะ
อะไรนะฮะ
มรกตทำอะไรได้
อะไรนะฮะ มรกตทำอะไรได้ มรกตก็เอาไปทอดไงฮะเป็นน้ำมันมรกต
โอ้ยเข้าไงอ่ะ
อ๋อ
โอ้โหธนูปักเข่าโอ้ โอ้ อย่ายิงอย่ายิง อย่ายิงอย่ายิง อย่ายิง อย่ายิง
มีไหม
ไม่ได้เห็นหมีไหม
อย่าโดดไอ้โดดเลยโดดเลย
โดดเลย
แค่เพียงนั้นเดียวก็ตายแล้ว
โดดเลยโดดเลยโดดเลย
โดดเลย ลุงมาเชียร์หน่อยเร็วมีคนจะโดด
ไหน โดดอะไร เฮ้ยอะไรอ่ะ
กลับมาที่เมืองกันลุงกลับมาที่เมือง
โอ้จะตายแล้วเนี่ยให้กลับไปที่เมือง
โดดเลย
โดดเลยถ้ากลับมาที่เมืองถ้ากลับมาที่เมืองที่ลุงตาย
เดี๋ยวไปดวลที่ใครอ่ะ
โอ้ลุงยอมตายเหรอเพราะลุงไม่มีอะไรให้เสียอยู่แล้วล่ะ ตั้งแต่เสียครั้งนั้นไป มอเตอร์เนทีฟโอ้ยเอาไม่ตายเว้ยเฮ้ยอ้าวตายแล้ว
ยิงลุง
อ้าว
อ้าว
ตาย
ตาย
แล้วบ้านสยามแก๊สนี่บ้านอันเก่าบ้านบนต้นไม้นี่ทำไงฮะ
นั่นแหละสิครับทำไงดี
รู้สึกว่าตรงนี้จะโดน creeper ระเบิดเละมากเลยนะฮะ
ทุกคนครับเดี๋ยวเอ้ยทุกคนครับผมพา creeper เข้ามาแล้ว
เออ
เออไม่
คนครับ creeper ครับ
โอ้โหหมู่บ้านเราสวยมากเลยจริง
เราอยากพา creeper มาระเบิดในเมืองสิ
ๆอะไรรุดไม่ก็มีไม่พูดมาพิมพ์เลย
มันชื่อเขียวเสวย
ลุง
อะไรฮะ
ลุงเห็นด้านบนไหมน่ะ
เห็น
บึ้ม
ทำไมรุดมันอยู่ด้านบนเนี่ย
ตี
โอ้
Security
เดี๋ยวผมมาแป๊บนึงนะ
เนี่ยมันว่ายน้ำอยู่เนี่ย
เดี๋ยวผมจัดการเองมันเป็นหน้าที่
ลุงอยู่ไหนเงี้ยลุงอยู่ไหนเงี้ยไหนเงี้ย
ฮัลโหล
เห็น มีมอสซูมขนลุกนะเมื่อกี้
มันระเบิด
อะไรรุดคุยกับใครฮะ คุยกับใครฮะ รุดทำอะไรฮะ
มาจะตีมันมาจะตีมันระเบิด
ระเบิดตรงไหนวะ
เอาจุดพลุฉลอง
เย้
เอ๊ะไหนผู้ฮะไหนผู้ฮะผมยังมองไม่เห็นผู้เลยฮะ
มันบินไปแล้วครับ
เขาบินไปแล้ว
นี่ผู้อะไรฮะเนี่ยผู้เม็ดมดเหรอฮะ
คุณไม่รู้จักครับตอนนี้ครับเขารู้แล้ว
เอ้ยผมขอเสบียงขอของหน่อยผมจะสร้างบ้านแล้ว
เสบียงเหรอครับ
ผมที่มรกต6อันครับใครสนใจบ้างครับ
อะไรนะฮะ
ซื้อขายเลยครับ ซื้อขายเลยครับ
เบรดหนึ่งเท่ากับอ๋อแลกนะฮะไม้30
ซื้อของเลยครับ ซื้อของ
นี่ร้านใครฮะเนี่ยร้านอาไคโคโคโระเหรอเนี่ยร้านนี้เหรอเอ๊ะน่ารักจังเลยปน
เฮ้ย
ดอยซื้ออะไรได้บ้างครับ
โอ้โหของเยอะมากเลย
เนี่ย
ตาดำ
นี่ต้องมาแลกที่ร้านนี้ครับ
อ๋อโอเคครับ
โอ้สวยสวยดีสวยดี บ้านนี้ใครอยู่กับใครบ้างเนี่ยอุ้ยพระเจ้าช่วย
เฮ้ยอาใครมรกตแลกกับอะไรได้
ใช้เป็นค่าเงินก็ได้
ทำไมโกบ้า ไอ้สกิปากะมาปล้นอะไรแถวนี้
ตัว
ไม่เกี่ยว
เขามาขาย
อ๋อมาขายเหรอ
ดี
สกิปเอามาขายเหรอโอ้โหหน้าตา <laughs> สกิปมากะโกบ้าเอาเมื่อกี้โกบ้ามีเข่าด้วยโกบ้า
สกิปได้กับเราสกิปได้กับเราเอา
อะไรเหรอ
เอ้ยเราอยู่กับสคริปต์แม่งรวยไหวไปอยู่กับสคริปต์ดีกว่า
คุณอยู่กับสคริปต์ระวังด้านหลังคุณไว้ให้ดีนะครับ
เอา
สคริปต์แรกกับเราเปล่า
ของในบ้านนะของในบ้านนะ
เอาไปเลยเอาไปเลย
เฮ้ยนี่บ้านใครอ่ะเฮ้ยใครมอนโทเนีย warp มาได้ไงนายทำอะไรทำอะไร
เฮ้ย
จะหนีไปไหนจ๊ะ
เฮ้ยอยากได้สลามบอล
ลุงทำอะไรม่อนคะ
นี่บ้านใครอ่ะ
มรกตของอันแรกกับสลามบอลสองอันได้ปะ
นี่เราจะมาทัวร์บ้านกันใช่ไหมฮะ
ค่ามันแตกต่าง
เดี๋ยวเราดัดแปลงบ้านโกบ้าเดี๋ยวโกบ้ามาอยู่ด้วยกันเร็วไปเอาหินมา บ้านโกบ้ากับบ้านลุงก็เหมือนบ้านลุงนั่นแหละ ของโกบ้าก็เหมือนของของลุง
เพชรหนึ่งอันสลามบอลสองอันได้ไหม
ยังไงเนี่ย
เอาเพชร
กางเกงในมีตัวเดียวก็ใส่ด้วยกันแล้วกัน
ไม่รู้ครับผมไปขุดทรายกันแล้วครับโชคดีเจอกันบ๊ายบาย
ไม่มีใคร
ชิวชิวเอ้ยไม่ใช่บ๊ายบาย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โอ้ยรุดเขาเห็นแกตั้งนานแล้วแต่เขาไม่อยากพูดเฉยๆบ้าเอ้ยแกอยู่ต้นบนต้นไม้สูงสุดเขาเห็นแกแต่เขาไม่อยากพูดเฉยๆไม่มีใครเล่นแกหรอกรุดเขางอน
รู้ว่าเหงา
โมนี่ลูกโมโมหรือโม
ไหนไหนใครไม่อยากเห็นรุดบ้าง
ใครอยากเห็นรู้ครับยกมือขึ้น
ตอนนี้เหมือนคนบ้าอยู่บนต้นไม้แล้วก็
เออ เขาก็เห็นกันหมดนั่นแหละ แต่เขาไม่อยากพูดเฉย
เอาไม่อู้เรือพังแล้วแม่เจ้างานงอกแล้วครับ งานงอกแล้วครับไม่ได้พกงานมาด้วยสิ
พิมพ์ชื่อบ้านใหม่เลยโกบ้าพิมพ์ชื่อบ้านใหม่ เราเป็นหุ้นส่วนกันแล้วโกบ้า
ไม่เจ้าอย่าเชียวนะ
เขาพิมพ์แล้ว
อย่าขโมยบ้านข้าบ้านข้าถึงจะไม่มีอะไร
เราเป็นหุ้นส่วนกันเฮ้ยเสียงอะไรวะ
อย่าครับ
เอ้ยโกบ้าจะเอาอ่างจากุชี่ใช่ป่ะเนี่ยเว้นไว้อย่างเงี้ยเอาอ่างจากุชี่ใช่ป่ะอ่างแบบว่ามีนวดสปานวดเท้าเอามีการแบบปลากัดเท้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
คุณจะไปเอา
เหรอ
เฟล
บ่อเลี้ยงลาวา
บ่อเลี้ยงลาวา
เฮ้ยเฮ้ยทุกคนขุด
ขุด
ขุดไอ้ผี
ขุดอะไรฮะ
ไม่จะเช้าแล้วไม่
เนี่ยทะลุเนี่ย
เขาใช้แพงส
ไอ้ทำแจกการเร็วไปหาเคลให้ลุงเร็วไปเอาเคลมา หาเคลมา
มีแรกนะผมมีแรกนะลุงมานี่มานี่ผมมีแรกนี่
ไหนฮะ ผมจ้างคุณไม่ขุดผมให้
ลุงไหนครับแล้วลุงก็สร้างแปลกเนาะ
สลามบอลหาไงอ่ะ
ไปขุดมาให้ผมไปขุดมาให้ผมเลย
แต่ว่ามันปัญหามันอยู่ที่ซอมบี้บานเดียว
ออกจากเกมมันเกือบตาย
เดี๋ยวผมจะลากซอมบี้เข้ามาเดี๋ยวคอยดู
เพื่ออะไรฮะ
ไม่ดูใช่ไหม
เงียบทำไม
อะไรไม่รู้ผมมา
ออนร้องเพลงดิ
เริ่มทำบ้านผมต่อ
บ้านโกบาเหมือนแบบอะไรเลยอะ
โอ้สกิป
ทุกคนฟังเพลงของม่อนดู
ไม่เล่นแล้ว
เอา
เป็นไรอ่ะ อย่างอนสิชาที่รัก
บ้านพังหมดเลยอ่ะอุตส่าห์โอ้โหของหายหมดเลยอ่ะ
เดี๋ยวให้ของ
ไปช่วยเขาหาเลยไปช่วยเขา
ไม่เอาแล้ว
นี่แหละสคริปต์อากาศมันเป็นนิสัยอย่างนี้แหละทุกคน
ไม่จุดขายหายไปแล้ว
สคริปต์มากาจะมีนิสัยอย่างนี้นะฮะ
เฮ้ยรุดไปโอ้ยอยู่หน้าเมืองอ่ะต้อนรับเขาหน่อยสิ
ดาบขอดาบหน่อย
ไม่มีใครเขาสนใจคนรุดๆหรอกฮะ
เฮ้ยอยู่สไปเดอร์กระโดดสไปเดอร์
เฮ้ยสไปเดอร์มัน
โอ้